ครับกราบสวัสดีพี่ๆ FC คนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ วันนี้ฝากพี่ๆ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ช่องทางการติดต่อเช่าบูชานะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ สแกน QR Code ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ องค์ละ 800 บาทนะครับ 2 องค์ 1,500 บาท 3 องค์ 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่ 1 กันเลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูนะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าขึ้นผนึกเลยนะครับ เนื้อเก่าขึ้นผนึกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อเก่าขึ้นผนึกเลยนะครับ นี่ครับ ขอบล่างฟันหนูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเหมือน ฟันหนูอยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่ครับสองซีกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ พิมพ์นี้นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับ เนื้อหาเก่ามากนะครับสำหรับองค์นี้เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ เป็นองค์แรกเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เบอร์ 1นะครับ วันนี้นะขอนำเสนอเป็น พิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูองค์นี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมมากนะครับ พระสวยด้วยนะครับ เนื้อขึ้นผนึกเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เนื้อขึ้นผนึกเป็น สีเขาเรียกว่าสีขี้ผึ้งเลยนะครับนะนี่ครับ นี่ครับ เนื้อขึ้นผนึกเป็นขี้ผึ้งเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ องค์นี้นะครับ มี มวลสารนะครับ เห็นไหมครับ เป็นมวลสาร เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อจัดจ้านมากนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อจัดจ้านมากๆนะครับสำหรับองค์แรกนะครับ เบอร์แรกเลยเบอร์ 1นะครับ แบ่งปันนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับ องค์ที่2เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อหาสวยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่เนื้อหาสวยเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าขึ้นผนึกเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ดูนะครับ มีเนื้อมวลสารนะครับ เห็นเป็นเนื้อมวลสารขึ้นมาเลยนะครับ นะเนื้อเก่าขึ้นผนึกเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ พี่ๆท่านใดที่อยากได้พระสมเด็จเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ โปรดติดตามช่องมรดกพระเครื่องไว้นะครับนะ ท่านจะไม่พลาดการติดตามรับชมใน EP ต่อๆไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่นะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อสวยๆเลยพี่ๆนะครับองค์นี้ครับ นี่เป็นพิมพ์เอียงๆนะก็เรียกเหมือน พิมพ์เกตเอียงนะครับนะเกตคดอะไรประมาณนี้นะครับนะที่เขาเรียกกันนะครับ พิมพ์พระนะครับจะเอียงมาทางด้านซ้ายนะครับนะด้านหัวไหล่ซ้ายนี่ครับ พิมพ์พระจะเอียงมาทางด้านหัวไหล่ซ้ายเล็กน้อยนะครับนะ องค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานเลยนะครับ พิมพ์ของเขาจะลึกมากเลยนะพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่ครับพิมพ์ลึกมากเลยพี่ๆลองดูนะนี่ครับ นี่ครับพิมพ์ลึกมากนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับนะดูครับ นี่ เนื้อเก่าขึ้นผนึกเลยนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับนะนี่ มีรอยเศษไม้ด้วยนะครับเห็นไหมครับนะมีรอยเศษไม้ด้วยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเม็ดเนื้อซุ้มกอก็มีนะครับนะ นี่นะครับแร่สีเขียวนะครับเป็นแร่รัตนชาตินะครับ พระองค์นี้น่าจะอยู่ในยุคเขาเรียกว่ายุคกลางถึงยุคปลายนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สามนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ ของวัดระฆังนะครับเนื้อจัดจ้านมากพี่องค์นี้ครับ นี่ครับเนื้อจัดมากครับพี่องค์นี้ นะครับฐานแซมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อฐานแซมนะครับนี่เนื้อจัดจ้านเลยนะครับ ดูครับ นี่ผิวพรรณเดิมๆเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะครับลองดูนะครับนี่เก่าๆเลยครับพี่ดูครับเนื้อขึ้นผนึกเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนื้อเก่าขึ้นผนึกเลยนะครับ เก่าถึงยุคเลยครับ เก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่4นะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับองค์ที่5นะครับเป็นพิมพ์ JD นะครับองค์ที่5เป็นพิมพ์ JD นะครับนี่ครับ สวยๆเนื้อเน่าๆเลยครับพี่พิมพ์ JD นะครับ นี่ครับ พิมพ์ JD นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับเนื้อจัดนะครับเนื้อขึ้นผนึกเลยนะครับ นี่ครับมีคราบลาลักเก่าๆด้วยนะครับนะ นี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ โหพี่ดูเลยเนื้อจัดจ้านเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับเนื้อจัดจ้านเลยนะครับ โอ้โหพี่ดูเลยพี่เนื้อจัดมากพี่นะครับพิมพ์ JD นะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ได้ดีนะครับต้องมี JD ด้วยนะครับนะ ต่อมาครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับองค์นี้บางๆเลยนะครับ นะองค์นี้บางๆเลยนะครับ พระสมเด็จเนื้อจัดนะครับ เนื้อจัดเนื้อเก่าถึงยุคนะครับนะ นะครับ โอ้โหดูผิวพรรณเดิมหิ่งๆเลยครับมีคราบฝุ่นคราบ ความเก่าปกคลุมอยู่เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่เห็นไหมครับนะ นี่เนื้อบางๆขอบบางๆเลยนะครับตรงนี้นะ เนื้อเก่ามากนะครับเนื้อมันๆเลยพี่นะ เนื้อมันๆเลยครับพี่องค์ที่6นะครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับองค์ที่7โอ้โหดูครับพี่แต่ละองค์ งดงามแตกต่างกันไปเลยนะครับนะองค์ที่7นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับองค์ที่7นะครับโอ้โหพี่ดูดิ เนื้อสวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ ดูครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับองค์ที่7นะครับ นี่ครับเนื้อจัดจ้านนะครับเนื้อขึ้นผนึกเลยนะครับซุ้มหดตัวเลยครับพี่ นะครับดูครับ สวยๆนะครับมีรอยนะครับเห็นไหม เนี่ยมีรอยปาดเขาเรียกรอยปาดนะครับนะ ดูครับมีเม็ดพระซุ้มกอนะครับเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยนี่มีเนื้อซุ้มกอนะครับดูครับโห สวยๆเลยครับองค์ที่7นะครับ ต่อมาองค์ที่8นะครับ นี่เป็นองค์ที่8นะครับ ที่8นี่ครับดูครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูครับเนื้อขึ้นผนึกเลยนะครับเห็นไหมครับ บริเวณที่โดนสัมผัสเนื้อนะครับก็จะขึ้นผนึกเลยนะครับซุ้มหดตัวเลยครับพี่ นะครับซุ้มเนี่ยหดตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ บางองค์นี้หดตัวขึ้นเป็นขอบ2ชั้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากๆครับพี่ดูครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับเนื้อพระซุ้มกอครับมีรอย ยุบตัวหดตัวนะครับนะนี่ครับ นี่ครับองค์ที่8นะครับต่อมาองค์ที่9นะครับ นี่ครับองค์ที่9นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ สวยนะครับองค์ที่9นะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆนะครับองค์นี้เนื้อออกแก่ปูนนะครับแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ ซุ้มหดตัวเป็นขอบ2ชั้นเลยนะครับ นี่ครับ บางตำแหน่งเนี่ยเนื้อหดตัวเลยนะครับ เนื้อสวยๆนะครับพี่ๆเนื้อสวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ งดงามแตกต่างกันไปนะครับแต่ละองค์นะครับพี่ๆนะครับเห็นไหมเนื้อซุ้มกอเห็นไหมครับ นะครับบางองค์เนื้อมวลสารซุ้มกอเยอะบางองค์น้อยนะครับ แต่มีทุกองค์นะครับต้องมีทุกองค์เลยเป็นมวลสารหลักเลยนะครับ นี่ครับต้องมีทุกองค์เลยนะครับดูเนื้อครับโอ้โหเนื้อแจ่มๆเนื้อถึงยุคนะครับ ต่อมานะครับ นี่ครับองค์ที่10นะครับ โอ้โหพิมพ์ใหญ่แล้วพี่ดูขอบดิบางๆเลยนะแล้วเนื้อพี่ดูดิโอ้โหเนื้อจัด เนี่ยเนื้อโคตรจัดเลยพี่นะครับ เนี่ยดูดิโอ้โหดูเนื้อเลยพี่เนื้อจัดมากพี่นะครับเนื้อขึ้นผนึกเลยนะพี่ๆนะ นี่ครับเนื้อขึ้นผนึกเลยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ เนี่ยเนื้อขึ้นผนึกเลยพี่นะครับมีคราบลักด้วยนะ มีคราบลักเก่าๆด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหแล้วองค์นี้บางๆเลยพี่ องค์นี้บางๆตามตำราที่คนสมัยก่อนเขาเล่นกันมาเลยนะ นี่ครับที่เขาบอกว่าสมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้นะครับโอ้โหองค์นี้บางมาก และเนื้อจัดมากนะครับ บางมากและเนื้อจัดมากเลย นะครับองค์ที่10นะครับ ต่อมาองค์ที่11นะครับนี่องค์นี้เกตเอียงนะครับนะเกตเอียงเห็นไหม นี่ครับเกตเอียงนะครับโอ้โหด้านหลังเป็นรอยกระดานด้วยนะครับนะ นี่นะครับดูเนื้อครับ เนื้อสวยงดงามจริงๆนะครับ นี่ครับ ซุ้มเนี่ยหดตัวเลยครับความเก่าความยุบตัวหดตัวนะครับ เห็นเป็นร่อง นะครับเห็นเป็นร่องเป็นหลุมนะครับนะนี่คือการยุบหดตัวหดตัวนะครับ นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับพี่นะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับองค์ที่11นะครับต่อมาองค์หมายเลข12นะครับ โอ้โหพี่ดูดิเห็นไหม ดูดิงดงามจริงๆพี่นะแต่ละองค์เนี่ย แต่ละองค์นี่มีความสวยที่แตกต่างกันไปเลยนะครับแต่ละองค์นะครับ นี่นะครับ แต่ละองค์เนี่ยดูดิเป็นไง เนื้อเก่าเนื้อจัดเนื้อถึงยุคนะครับแต่ว่าความแตกต่างเนี่ย แตกต่างกันมากนะครับแตกต่างกันมากนะครับมีความสวยในแต่ละองค์เลยนะพี่นะ เป็นความสวยมีเสน่ห์ของแต่ละองค์ของเขาเลยนะครับ เนี่ยดูดิ เนื้อเก่าๆจัดๆแบบนี้พี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนื้อเม็ดซุ้มกอเนี่ยเห็นไหม นะครับดูดิโอ้โห จัดจ้านเลยพี่นะจัดจ้านเลยครับ นี่ครับองค์ที่12นะครับ ต่อมาองค์ที่13นะครับ13นี่โอ้โหพี่ดูดิ เนื้อจัดมาก เนื้อเก่าลึกมากเลยพี่นะดูครับเนื้อลึกมากเลยองค์นี้นะครับ มีเส้นสังกติคมๆเลยนะพี่นะ โอ้โหดูดิ ผลนี่เป็นเกล็ดเป็นลูกมะตูมเลยนะพี่ดูครับกลมม่องเลยพี่นะ เห็นไหมดูดิโอ้โหเนื้อนี่ขึ้นผนึกเลยพี่นะ ขึ้นผนึกมันวาวเลยนะครับพี่นะขึ้นผนึกมันวาวเลยนะครับ โอ้โหดูครับนี่เห็นไหม ดูครับการวางแขนนะครับดูนะครับโอ้โหสวยงดงามจริงๆพี่สำหรับองค์ หมายเลขที่13นะครับโอ้โหดูครับ ซุ้มเนี่ยครับสะท้อนไฟเงาวับเลยพี่นะครับนะ ขึ้นผนึกเป็นหินเลยนะพี่นะขึ้นผนึกเป็นหินแล้วซุ้มเนี่ยครับ ดูนะครับหดตัวเป็นเกลียวมุดซ้อนกันเข้าไปด้านในเลยพี่นะแล้วองค์นี้ นะครับมีลักเก่าๆอยู่ด้วยนะครับ นะแล้วดูเนื้อเม็ดซุ้มกอดูคราบราเก่าๆดีครับ โอ้โห สุดๆองค์นี้ครับองค์หมายเลข13ครับ ต่อมาองค์พระหมายเลข14นะครับ นี่ครับโอ้โหดูพี่ เก่าๆมีรอยกระดานเลยเห็นไหมเนี่ยเวลา คนสมัยก่อนเนี่ยครับเวลาเขากดพิมพ์พระนะครับนะตามบันทึกตามใบลานนะครับนะที่มีการเปิดเผยสว่างว่าเขากดพระปุ๊บเขาก็จะนำพระเนี่ย ไปตากนะครับในพื้นกระดานตากแดดอยู่นะครับนะ เวลาพระหดตัวนะครับพระแห้งขึ้นมาเนี่ยก็จะเกิดเป็นรอย นะครับเป็นรอยกระดานนะครับที่พระเนี่ยยุบตัวลงไปนะยุบตัวแห้งลงไปนะครับ เห็นไหมเนี่ยจะเป็นรอยกระดานเลยเห็นไหมครับ นะครับเขาเรียกว่ารอยกระดานนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นรอยไม้ไผ่นะครับนะเป็นรอยไม้ไผ่ที่เขา ตามแคร่ตามอะไรเนี่ยครับนะที่คนสมัยก่อนเขาไว้ตากปลาเกลือตากอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยจะเกิดเป็นร่องเหมือนร่องไม้ไผ่นะครับนะ เนี่ยครับนะโอ้โหองค์นี้ดูง่ายจัดเลยพี่นะ นี่ดูเนื้อดิพี่โอ้โหเก่าขึ้นผนึกเลยพี่นะครับ นี่เห็นไหมมีรอยเหนอะนะครับนะรอยเหนอะเนี่ยแข็งปักเลยนะพี่นะ แข็งปักเลยนะพี่นะรอยนี้นะครับนะนี่เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับเราจึงสันนิษฐานได้ว่านี่รอยเนี่ยเกิดจากพระเนี่ยเปียกน้ำมากนะครับ พระเนี่ยเปียกน้ำมากนะครับตอนผสมมวลสารเนี่ย อาจจะใส่น้ำเยอะไปนะครับในครกนี้นะครับอาจจะใส่เยอะไปนะครับ แล้วเวลากดพิมพ์พระมาทำให้พิมพ์พระเนี่ยเปียกและอ่อนนะครับนะ ก็เลยไปตากนะครับไปตากอยู่นี้นะครับ เกิดการยุบหดตัวก็เกิดเป็นร่องนี้เลยนะครับ ส่วนองค์ไหนที่ ผสมน้ำน้อยนะครับก็ไม่เกิดคราบนะครับไม่เกิด เรียกว่าไม่เกิด รอยเหนอะนะครับนะไม่เกิดรอยเหนอะแบบนี้นะครับพระด้านหลังเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีรอยนะครับเพราะว่า มันแข็งนะครับนะมันแข็งแล้วนะครับเวลาไปตากมันก็แข็งมันก็ไม่มีรอยนะครับนะ อย่างเงี้ยดูง่ายเลยพี่นะนี่ถึงยุคแน่นอนองค์หมายเลข14นะครับ ต่อมาองค์พระหมายเลข15นะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ โอ้โหแล้วพี่ดูหลังเลยครับ ดูหลังเลยครับพี่ดูเนี้ยนี่เป็นไง เนื้อมวลสารเป็นไงพี่โอ้โห สุดๆเลยพี่ดูครับดิ เห็นไหมเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเห็นไหม เม็ดข้าวสุกนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหดูดิพี่ นะครับดูครับ เก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่นะครับดูครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับโหสวยๆจัดจ้านเลยพี่นะจัดจ้านเลยครับ ผมบอกว่าจัดจ้านเลยนะพี่นะ นี่ครับ โอ้โห องค์ที่15นะครับ ต่อมาองค์ที่16นะครับ นี่เป็นไงพี่แต่ละองค์ แจ่มๆนะครับคัดมาอย่างดีนะพี่นะอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับสุดความสามารถนะครับที่ นะครับ ที่จะสามารถนำพระดีๆแบบนี้มาให้พี่นะครับสุดแล้วนะครับ นี่ครับลองไปดูได้เลยครับช่องอื่นนะครับนะลองดูได้นะครับ นะลองเอาเนื้อมาเทียบดูได้เลยนะครับแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับพี่นะ ลองไปเช่าช่องอื่นดูได้นะครับ เนื้อของผมกับเนื้อของเขาเนี่ยต่างกันมากนะครับ นี่เนื้อถึงยุคเนื้อจัดจ้านนะต้องอย่างนี้นะครับพี่ นะครับต้องอย่างนี้นะครับ องค์หมายเลข16นะครับ ต่อมาองค์หมายเลข17นะครับนะ นี่เกศทะลุซุ้มเป็นไงพี่โอ้โหดูดิ ปึกปักเลยพี่นะเนื้อปึกปักเลยพี่ดูดิ เนี่ยเห็นไหมครับเนื้อเนี่ยปึกปักเลยครับพี่ นะครับตอนนี้ FC นะติดตามรับชมนะครับ พระสมเด็จกันมากเลยนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับพี่ นะครับที่ให้การตอบรับและเชื่อใจในความสามารถนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเก่าๆเนื้อถึงยุคแบบนี้ครับพี่นะครับทำให้ FC เนี่ยโอ้โห หลั่งไหลกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ นะครับ โอ้โหดูครับองค์ที่17นะครับต่อมาองค์หมายเลข18นะครับ นี่โอ้โหดูนี่พี่ นี่เป็นไงพี่เนื้อครับโอ้โหเนื้อจัดจ้านจริงๆนะครับ จัดจ้านจริงๆนะครับพี่นะ นี่ครับดูครับ นี่ครับพี่นะครับเนื้อจัดจ้านนะครับ นะครับเนื้อ ถึงยุคนะครับนะเนื้อถึงยุคดูดิพี่ นี่ครับ สวยจริงๆครับพี่นะครับ องค์หมายเลข18นะครับต่อมาองค์หมายเลข19เป็นบางขุนพรหมนะครับ เป็นบางขุนพรหมอกคุดเสียนบาทนะครับ ดูดิพี่โอ้โหดูเนื้อดิพี่ นี่ครับองค์หมายเลข19นะครับองค์นี้ครับเนื้อปึกเลยพี่นะ เนื้อปึกเลยพี่นะแล้วก็มีคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเหลืองๆนะครับเกาะเป็นบางจุดบางจุดอย่างนี้เลยพี่ นะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับพี่นะต้องบอกว่าเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ ดูครับนี่มีรอยยุบตัวหดตัวของมวลสารนะครับ นี่ บางขุนพรหมพิมพ์อกคุดเสียนบาทองค์หมายเลข19นะครับ ต่อมาองค์หมายเลข20นะครับนะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเลยพี่นะลองดูนะ นี่ดูการวางแขนของเขานะครับ เห็นไหม ไหล่อกยกตึงเลยนะพี่นะเห็นไหมโอ้โหเนื้อถึงยุคเลยพี่นะ นี่ขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับพี่นะขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ นี่ครับสวยมากๆเลยนะครับ งดงามจริงๆนะครับ นี่ครับวันนี้นะครับนะมีพระสมเด็จสวยๆนะครับมาให้พี่ๆ FC ได้เลือกชมสะสมบูชากันนะครับ ฝากช่องทางนะครับเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับส่งฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ1องค์800บาทนะครับ2องค์ 1,500 บาทนะครับ3องค์พิเศษนะครับ 2,000 บาทนะครับสำหรับ3องค์นะครับ คิดให้ 2,000 บาทนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับทุกรายการส่งฟรีนะครับ1องค์ก็ส่งฟรีนะครับ3องค์4องค์5องค์ส่งฟรีหมดนะครับ อยู่ในประเทศไทยผมส่งให้ฟรีทุกบ้านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดเข้าเขาเรียกว่ากดแชร์นะครับไปให้กับพี่ๆ FC นะครับ ที่เล่นพระสมเด็จนะครับที่ชอบพระเครื่องนะครับในสาย พระสมเด็จหรือว่าพระเหรียญอะไรก็ได้นะครับนะเผื่อมี นะครับเผื่อเขาเรียกว่าเผื่อมีลูกค้าท่านอื่นนะครับนะ อยากติดต่อเช่าบูชาก็ฝากพี่ๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับผมด้วยนะครับนะ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัว นะครับกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับและพี่ๆ FC ที่รับชมอยู่ต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ